รักครั้งใหม่ของมัดหมี่ พิมดาว ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่สร้างความใจหายให้กับใครหลายคนที่ได้ทราบข่าวไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับความสัมพันธ์ของมัดหมี่ พิมดาว พานิชสมัย นักร้องนักแสดงสาวมากความสามารถ กับสามีนักธุรกิจหนุ่มสัวศุภชัย กาญจนศักดิ์ชัย ที่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานาน 6 ปี แต่มีข่าวออกมาว่าทั้งสองคนได้ตัดสินใจลดสถานะลง แต่ยังคงมีความรักและความหวังดีต่อกันเสมอ โดยครั้งนี้ดูเหมือนว่าสาวมัดหมี่พิมดาว จะกลับมาใจชุ่มฉ่ำเป็นสีชมพูอีกครั้ง พร้อมเปิดตัวความรักครั้งใหม่ที่ดูแล้วหวานสุดๆ ล่าสุดมัดหมี่ก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอน่ารักแท็กตรงถึงหวานใจคนใหม่ วิน ภวัต สิริธีรภักดิ์กุล พร้อมเขียนข้อความกลั่นออกจากใจ เพื่อขอบคุณฝ่ายชายที่เดินเข้ามาในชีวิต I'm thankful ขอบคุณ ทั้งนี้วิน ภวัต มีดีกรีเป็นถึงนายแบบสุดฮอตที่ติด1ใน 10 ฮอตนายแบบของนิตยสาร GQ และยังมีอายุน้อยกว่ามัดหมี่อีกด้วย